ตลาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ สลามครับ อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่
พร้อม พร้อม มาแข่ง 2 วันแล้ว
เกียรติทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เราได้มี ในช่วงปีที่เราจัดนะครับ หวังว่ากิจกรรมของพวกเรานะครับยังคงอยู่ ทางองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนราธิวาส ขออนุญาตเป็นพิธีกรในการจัดกีฬาองค์กรสัมพันธ์เสื้อเขียวเกมครั้งที่ 10 ณ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวในวันนี้
จังหวัดนราธิวาส และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผม นายสมบูรณ์ จิตรเพ็ญ ประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนราธิวาส ยินดีต้อนรับท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง พร้อมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาองค์กรสัมพันธ์ครั้งที่ 10 ในวันนี้ เพื่อสรุปผลการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา ถึงปัญหาอุปสรรคความสำเร็จของงาน 2 เพื่อกำหนดแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนงานปี 2564 ที่จะถึงนี้
จิตรเพ็ญ ประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง ท่านนายอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้แทนภาคประชาชน ท่านผู้แทนกรม นย. 33 นะครับ สกนย. 33 ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนนายกเทศมนตรีเทศบาลกะลุวอเหนือนะครับ ผู้แทนสถานศึกษาโรงเรียน ที่สำคัญที่สุดก็คือแกนนำแล้วทางสมาชิกขององค์กรภาคประชาชนเพื่อสันตินะครับ เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่ากลุ่มเสื้อเขียวที่รักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะที่ให้เกียรติเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา องค์กรสัมพันธ์เพื่อเสื้อเขียวเกมครั้งที่ 10 ในวันนี้ คนนะครับ ภาครัฐก็ดูภาพรวมนโยบาย แต่พอลงไปในสู่ในพื้นที่ นะครับจำเป็นต้องอาศัยเซลล์ที่สำคัญ ประชาชนมีความสุข การที่ประชาชนจะมีความสุขนั่นก็คือต้องมีปากท้องต้องมีกินนะครับ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อีกอันหนึ่งที่เป็นชื่อของกลุ่มองค์กรภาคประชาชนเลย นั่นก็คือเศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ หลังจากโควิด เราไม่รู้เมื่อไหร่จะมีวัคซีนนะครับ เรายังไม่รู้เลย ในขณะนี้ หลายประเทศ มีการทดลองวัคซีนทดลองไปทดลองมา ฝ่าย สาธารณสุข ฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าเอายุติก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ยุติก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจในผลข้างเคียงอะไรต่างๆ มันก็ยังปนกันอยู่ในเหล่านี้เราก็ ต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาเป็น พื้นฐานในการที่จะให้พวกเรามีกิน มีอาหารการกิน อาหารการกินก็คือด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านประมง ด้านอะไรที่ต่างๆที่เรามีอยู่ใน พื้นที่ เรามีที่ดินเรา มีดินมีอากาศมีน้ำที่สมบูรณ์ เราต้องพลิกฟื้นเราต้องสู้นะครับ เราจะบอกว่าเราไม่มีอะไรทำเราว่างงานไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ว่างงานได้ไงอ่ะงานมีเยอะ คนต่างประเทศเนี่ยคนต่างด้าวลาวเขมรกัมพูชาพม่าเขาพุ่งมาหาเราเพื่อมาทำงานแสดงว่างานมีเยอะบ้านเราแต่เราไม่ทำเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
ที่นะครับกีฬาองค์กรสัมพันธ์เสื้อเขียวเกมครั้งที่ 10 ณวันนี้นะครับก็ลำดับตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ว่าก็อยากจุด พลุเปลวายพลุกระดาษนะครับซึ่งมีท่านเริ่มจาก5นะครับพร้อมกับอ๋อเดี๋ยวหมดแล้วเหรออ๋อหมดแล้วเหรอคุณสตรีไปแล้วยังไม่ได้อ่านครับเอาใหม่ครับ5 4 3 2 1นี่ครับขอเสียงตบมือให้กับผู้ว่าราชการและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
บริจาคของเสื้อเขียว เข้มแข็ง
เรียบร้อยนะ